สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้มานำเสนอนะครับผมแกงเปรอะก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกสดกระชายใบแมงลักนะครับผม แล้วก็ใบยะนางนะครับผมแล้วก็ ข้าวสารนะผมใช้แป้ข้าวเจ้านะครับผมเราไปแช่น้ำสัก5นาทีนะครับผมข้าวสารพอแช่เสร็จแล้วเรามาตำใส่ใบยะนางนะครับผมตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ละลายด้วยน้ำนะครับผมละลายเอาแต่น้ำมันตั้งกระเตานะครับผมหั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยน้ำเดือดนะครับผม แล้วก็ส่วน ตะไคร้เราก็จะหั่นเอาแต่อ่อนๆนะครับผมส่วนที่มันเป็น ท่อนแข็งๆเราก็จะทุบๆใส่กับกระทะแล้วก็ปิดเตานะครับผมแล้วก็จะปรุงด้วยปลาร้าเจนะครับผมแล้วก็รสดีเจนั่นเองนะครับผมถ้าใครไม่มีรสดีเจก็ใส่ผงชูรสได้นะครับผม แล้วก็หั่นพริกลงไปก็ได้หรือว่าทุบพริกลงไปก็ได้นะครับผมแต่ในคลิปผมไม่ได้ใส่เพราะว่าเนื่องจากผมช่วงนี้ไม่ได้ทานพริกนะครับผมเราก็ทำกับข้าวก็ปรุงให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับผม ลองชิมดูนะครับผมส่วนหน่อไม้สดเราก็จะเอามาหั่นๆแล้วก็ต้มสัก 2-3 น้ำนะครับผมใส่เกลือไปด้วยนะครับตอนต้มเพราะว่าให้มัน ไม่มีความขมนะครับผมให้มันจืดนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำเดือดใส่ หน่อไม้สดลงไปนะครับผมแล้วก็ปิด ให้มันเดือดก่อนแล้วก็ปิดนะครับผมเสร็จแล้วพอปิดแล้วเราก็ออกมาชิม ถ้าชิมแล้วรสชาติโอเค เราก็จะใส่ ชะอมที่เราหั่นนะผมที่เราเด็ดลงไปขออภัยครับที่เราเด็ดลงไปเสร็จแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไป พอเราใส่ไปเสร็จแล้วเราก็ ปิดเตานะผมจัดเสิร์ฟนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อยลองไปทำทานดูนะครับอาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมอาหารมังสวิรัติอาหารเจนะครับผมทานแล้วจะสุขภาพดีเราอยากใส่เห็ดเราก็สามารถใส่ได้นั่นเองนะครับผมลองไปทำทานดูนะครับ ทานกับข้าวเหนียวข้าวสวยร้อนๆนะครับผมลักษณะประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับน่าทานไหมล่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ